สวัสดีครับ ผมปิยะจงจิตนะครับ เป็น Sales Engineer ของ KMT Technology นะครับผม ก็วันนี้นะครับก็จะมารีวิวตัว Logo 8 นะครับ Mini PLC นะครับ ตัวนี้เนี่ย ดีไซน์นะครับเล็กกระทัดรัดนะครับ สามารถใช้งานได้หลายแบบ นะครับ สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับหลายงานนะครับ เช่นพวก งานควบคุมปั๊มน้ำนะครับ งานพวกตู้ control นะครับ หรือว่าควบคุมระบบไฟฟ้าในบ้านนะครับ พวกนี้เป็นต้นนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ตัว Logo 8 ตัวนี้นะครับ มี I/O เนี่ย8 Digital In นะครับ เราก็จะมี 4 Digital Out นะครับ สามารถขยาย I/O ได้สูงสุดเนี่ย ถ้าเป็นของ Digital In เนี่ยก็จะเป็น 24 นะครับ ตัว Digital Out เนี่ยก็จะเป็น 20 I/O นะครับ รองรับ Micro SD card นะครับ ไว้สำหรับ เก็บข้อมูลนะครับ รูปแบบเนี่ยจะเป็น CSV ไฟล์นะครับ แล้วก็สามารถ ดาวน์โหลดโปรแกรมลงในตัว Micro SD card เนี่ยเพื่อไปใช้กับตัว Logo 8 ตัวอื่นได้นะครับ ก็สามารถถอดจากตัว ของมันนะครับ แล้วก็ไปใส่กับตัวอื่นนะครับ เสียบเข้ากับตัวอื่น ก็สามารถทำงานได้ทันทีนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับ หน้าจอการแสดงผลเนี่ยนะครับ จะมี 3 สีด้วยกันนะครับ จะมีสีขาว สีแดง สีส้มนะครับ เหมาะสำหรับการเขียนโปรแกรมรูปแบบแจ้งสถานะ ต่างๆนะครับ เช่น หาก alarm เนี่ย ให้แสดงผลเป็นสีแดงนะครับ ถ้าเกิดว่า สถานะปกติเนี่ย ให้แสดงผลเป็นสีขาวนะครับ ก็สามารถทำได้นะฮะ การเชื่อมต่อเนี่ยผ่านระบบแลนอันนี้ง่ายๆนะครับ รองรับ Modbus TCP Protocol นะครับ สามารถเชื่อมต่อกับพวกเซ็นเซอร์นะครับ ที่รองรับพวก Modbus TCP เนี่ยได้ง่ายนะครับ เช่นพวก power meter นะครับ พวก temp sensor อะไรเงี้ย เราก็สามารถ เชื่อมต่อได้เลยนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์นะครับ ตัวนี้รองรับ Modbus TCP เนี่ยทำให้เราเนี่ย สามารถนำมาใช้งานเป็น Remote I/O นะครับ เพื่อ อ่านข้อมูลนะครับ และส่งต่อให้ระบบ PLC ได้ด้วยเหมือนกันนะฮะ สำหรับตัว Logo 8 ตัวนี้นะครับผม มันสามารถทำเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับได้ง่ายนะครับ โดยใช้ โปรแกรม Logo Web Editor นะครับ ซึ่งเราเนี่ยสามารถออกแบบ หน้าเว็บได้เองนะครับ แล้วก็จะให้มันเป็นลักษณะไงเนี่ยเราก็สามารถทำได้เลยนะครับ ก็จะเป็นคุณสมบัติ นะครับของตัว Logo 8 ตัวนี้นะครับ ถ้าท่านไหนสนใจนะครับ กับสินค้าตัวนี้นะครับ สามารถ สอบถาม มาที่ เว็บ KMT Technology นะครับ หรือสามารถโหลดแอปนะครับ เป็นแอปของ KMT นะครับ คลิกเข้าไปที่ตัว Play Store หรือ Google นะครับ คีย์เข้าไปตัว KMT Technology นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีนะฮะ หรือจะติดตามเรานะครับที่ Facebook ก็ได้ เหมือนกันพิมพ์คำว่า KMT Technology นะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับ เข้าไปแอดเป็นเพื่อนสามารถติดต่อข่าวสารต่างๆ ได้เหมือนกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ประมาณแค่นี้นะครับ คราวหน้าแล้วไว้เจอกันใหม่นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ